ที่ความเร็ว แต่พี่จะพุ่งเข้า B ระหว่างกลาง ระหว่างกลางของ A และ B โอ้ บี ที อาร์ ไม่คิดว่าจะเจอคนเอามาเล่นแบบหลุดมาเลทนี้นะ เออ แต่รถมันก็ modern แหละ เล่นได้ ถึงสามสิบได้อยู่ บี ที อาร์ มันแบบลดลดลดช่วงคูวอลอะออกแบบ modern modern แล้ว หลุดพ้นจาก โววอลแล้ว เอ พี ซี ป่ะเขาเรียก เอ พี ซี ป่ะ ไม่รู้ดิ มันต้องเป็น ไอ เอฟ วี ดิ บี ที อาร์ แปดสิบ คุมเชิงให้อยู่ เราต้องคุมจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ให้ได้ ทุกคน ถ้าคุมจุดนี้ไม่ได้กูว่าอย่าหวังเลยว่าจะมีชัยชนะเหนือศัตรูของเรา ข้างหน้าพี่ขึ้นไปพี่เจอ เอ็ม บี ที แน่เลย เพราะว่าพี่เห็นเงามันสักพักแล้ว นี่ไงจริงนะเฮ้ย ไม่ใช่ เอ็ม บี ที มันไม่ใช่ เอ็ม บี ที โอ้มุมหวาน มุมหวาน โอ้หวาน หวาน มุมหวาน โอ้หวาน หวาน โอ้หวาน มุมหวาน โอ้หวานมาก มุม มุมอร่อย โอ้มุมอร่อยมาก มุมอร่อย มุมอร่อย เขาเรียกมุมอร่อย มุมอร่อย นี่แหละ นี่คือบทลงโทษ ไม่ยอมมาคุมจุดฝั่งนี้กันไง เรียบร้อย ไอสัตว์บทลงโทษ โดนกันหมดมึง เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ รอดอยู่ เดี๋ยวมันไล่ที่ว่ะ ต้องลงเนินต่ำ เซเลอรี่ลง โหลดครับกระสุนใหม่ นายทำได้ตัวฉัน ฮะ อ๋อ ข้างหน้า เฮ้ย มันทำไม่ได้ โอเค นึกว่าทำได้ กำลังจะชม ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าฝั่งซ้ายโดน โดน เค วี ที คุมไปแล้ว มันคิดที่สองแบบอะตอนนี้ อืม บี ที ซี ซี หลุด หลุดซ้ายไปละ สองคัน เดี๋ยวโหลด First Stage ครับ
Artillery strike. Coordinates. Delta. One. Destroy. Delta. One. Acknowledged. Open fire. Tag. Twelve o'clock. Range. Three zero zero meters. Most of the zones are taken by the enemy. Target hit.
ก็รอเทอร์รี่ลง หวังว่าจะโดนแท็กอะไรบ้างก็ได้ ไม่ได้หวังคิวเท่าไหร่อ่ะ เอาจริงนะ ยิงทิ้ง artillery ไม่เหมือนการกดดันมากกว่า อ่า ในจุดเป็น เค วี ที ที่ถอยออก แต่พี่เห็นรถวิ่งออกมาทางซ้าย อ่า เค วี ที ดาว แต่ วี อาร์ นี่อยู่นี่ เรียบร้อย กระสุนระเบิด I got it อ๋อ โอเค ยึดจุดอย่างน้อยก็ได้แต้ม ถึงเกมนี้จะแพ้แต่ก็สกอร์เยอะอยู่นะ assist ไปสาม ยิงไปเจ็ด ตายไปสอง คุ้มอยู่ ที่ได้มันมาห้าตัว สองคิวถือว่ามันเอาคืนพี่ไป
Artillery strike incoming. Roger. Advancing.
สวยงามสหาย พี่ต้องไปเป็นคนชนกับมัน
Target destroyed. Target destroyed.
พี่ต้องทำให้ได้ เพื่อให้ทีมเราชนะ คือการพลิกเกมของเรา เราทำได้ พี่ยึดแต้มนี้เสร็จเนี่ย พี่เกิดนุกได้เลยมั้งเนี่ย ใช่ไหม พี่น่าจะเกิดนุกได้ปะขับจากัวแล้วมั้งดูทรง เอ้ยยังว่ะ ขาดอีกคันหนึ่งขาดอีกคิวเดียว ขาดคิวเดียวจะได้นุกอะ แล้วฝั่งนั้นเขายอมออกมาให้ยิงซะที่ไหนแล้วนะ เกินนุกเว้ย ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ บึมบัม อย่า โอ้นี่เครื่องจากัวอย่างเงี้ยเหรอเนี่ย ไม่มีคอปปี้ให้กูดูด้วย เย้มีเพื่อนจัดการให้อยู่ Bombing Survey ตู้ นุกแสบตาไม่ได้พวกเวน โอเค วันนี้กูดเดย์พรุ่งนี้พี่เน่าแน่ เหรียญเต็มอกก็บอกเลย แต่กระนั้นมันก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย ในการปั่นตั๋ว นี่ครับผม